แอนิเมชั่นเรื่องสวนพฤกษศาสตร์วิทยาลัยเทคนิคปากช่อง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มะนาวจะพามาดูสวนพฤกษศาสตร์ของวิทยาลัยเทคนิคปากช่องกันค่ะ เราไปดูกันเลย ก่อนแรกนะคะเราก็จะพาทุกคนมารู้จักประเภทไม้ต่างๆก่อน 1. ไม้ยืนต้น 2. ไม้รากและไม้ประดับ 3. ไม้สมุนไพรกับพืชสวนครัวค่ะ ไม้ยืนต้นมีหลายประเภท มีแบบประเภทสมุนไพรด้วยนะคะ แถมช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วย เป็นร่มเงาให้แก่นักเรียนนักศึกษาค่ะ ประเภทแรกที่มะนาวจะแนะนำนะคะ คือประเภทไม้ประดับค่ะ ก็จะมีต้นรวงผึ้ง กระบองเพชร ไม้กอ หรือเรียกง่ายๆว่าไม้พุ่มนั่นเองค่ะ อย่างไม้รวงผึ้งก็ช่วยเป็นร่มเงาให้เราได้ ถึงจะไม่ใช่ต้นไม้ยืนต้นก็จริง แต่ว่ามีดอกไม้ที่หอม ส่งกลิ่นทำให้บรรยากาศสดชื่นมากค่ะ แถมเป็นไม้มงคลอีกด้วย ส่วนไม้พุ่มหรือไม้กอนั้นไม่ใช่แค่ประดับประดาอย่างเดียวนะคะ แถมมีประโยชน์ช่วยปรับบรรยากาศและเสถียรภาพของดินอีกด้วยค่ะ ประเภทที่2นะคะ ก็จะเป็นประเภทไม้สมุนไพร ก็จะมีลีลาวดี ลั่นทม จงป่า จำปาขาวค่ะทุกคน สรรพคุณนะคะ ช่วยแก้ไอและเป็นยาขับถ่ายพยาธิค่ะ สรรพคุณของต้นประดู่นั้นก็ไม่น้อยเลยล่ะค่ะ ใบอ่อนมีประโยชน์มากๆ ช่วยทำให้แผลแห้งเร็วและแก้คัน แก้ผื่น แถมแก้ท้องเสียด้วยอีกค่ะ พืชสวนครัวของเราเป็นต้นมะละกอไม้ยืนต้นนั่นเองค่ะ มีวิตามินซีสูงมากๆ แถมช่วยบำรุงสายตาดีต่อร่างกายมากๆเลยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับพืชสวนของวิทยาลัยเทคนิคปากช่อง ซึ่งมีเยอะมากๆเลยค่ะ มะนาวขอนำมาแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ซึ่งแต่ละอย่างก็มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ แถมสรรพคุณเป็นยาทั้งนั้นเลย และช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ เป็นธรรมชาติให้แก่วิทยาลัยของเราค่ะ ทำให้บรรยากาศสดชื่นมากเลยค่ะ เพราะงั้นนักเรียนนักศึกษาทุกคนอยากให้ช่วยกันเก็บขยะไม่ทิ้งขยะไม่เป็นที่นะคะสำหรับวันนี้มะนาวขอตัวไปก่อนละค่ะ บ๊ายบายค่ะ